และเจ้าหน้าที่ก็จะให้บัตรคิวพร้อมกับโฉนดกลับมาอีกครั้งหนึ่งรวมถึงพระคาถาบูชาพระแม่ธรณีพร้อมคำอธิษฐาน แล้วก็นำโฉนดเข้าไปในโบสถ์เพื่อที่จะไปสวดอธิษฐาน ต่อหน้าพระประธานในโบสถ์ถ้าใครมีโฉนดหลายใบก็สวดเสียงดังๆออกมาได้เลยค่ะ อันนี้เจ้าหน้าที่แนะนำมานะคะพอเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนำโฉนดมาส่งคืนให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อไปทำพิธีและเก็บบัตรคิวไว้ค่ะ โดยปกติแล้วพิธีเจิมโฉนดจะเริ่มเวลา 16 นาฬิกาโดยประมาณ แต่วันเสาร์นี้มีการปรับเปลี่ยนเวลาเล็กน้อยเลื่อนขึ้นมาเป็นเวลาประมาณ 14 นาฬิกาค่ะเพราะก่อนการเดินทางมาเราเข้าไปที่หน้าเพจของวัดก่อนนะคะ เพื่อเช็คข้อมูลและรายละเอียดของการเดินทางหรือมีการเปลี่ยนแปลงรายการต่างๆ เจ้าหน้าที่แจ้งว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงใดๆ จะแจ้งข้อมูลอัปเดตทางหน้าเพจของวัดนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดการเดินทางหรือเสียเวลาเดินทางมานะคะ
เดี๋ยวตอนทำพิธี พอพิธีเสร็จนะครับ เราจะแจกโฉนดคืนนะครับ ซึ่งลำดับเนี่ยมันจะมี300กว่านะครับ ของผมนะครับจะรับตั้งแต่1ถึง200นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วน201ขึ้นไปนะครับ ไปตรงที่เราเอาโฉนดมาวางนะครับไปรับตรงนั้นได้เลยนะครับ เข้าแถวนะครับ เข้าแถวรับโฉนดคืนนะครับ คืนนะครับ เราก็จะมีทรายนะครับเป็นทรายเสกเป็นหัวเชื้อ อันนี้เป็นหัวเชื้อนะครับ ให้1ถุงนะครับ1ถุงนะครับ ซึ่งทรายเสกเนี่ยเราจะไปขยายได้นะครับ หรือนะครับ เรานะครับได้ทรายเสกแล้วเนี่ยเราไปหาทรายน้ำไหลนะครับเป็นทรายน้ำไหลนะครับ แล้วก็หามาสัก แผงหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็เอาทรายเสกเนี่ยโรยด้านบนนะครับ แล้วเราก็ พยายามจะมีทรายน้ำไหลนะครับทรายเสกซึ่งหาไม่ได้นะครับพิธีของท่านนะครับแล้วก็จะมีดอกไม้ เสร็จครบเลยนะที่อยู่ด้านล่างนะในถุงเสียบตาลนะครับ อันนั้นนะไปบูชาได้นะ199นะครับ เราไม่ต้องหาอะไรแล้วนะมันครบแล้วนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราไม่สะดวกนะครับเรา ไม่บูชาแต่ถ้าเกิดว่าเราหาได้นะครับที่แนะนำไปนะก็จะมี ดอกบานชื่อบานไม่รู้โรยดอกรักดอกมะลิดอกดาวเรืองนะ5อย่างนะครับ ก็ตอกดอกไม้นะครับ แล้วก็มีตัวเขียวตัวงา ตัวเขียวแล้วก็งาขาวงาดำนะครับ ตั้งที่ของเราใหญ่ใหญ่มากนะเราก็พยายาม อยู่กึ่งกลาง พยายามอยู่กึ่งกลางนะที่เราสามารถไปได้นะหรือว่าด้านหน้าเนี่ยที่เราสามารถเข้าไปได้นะครับ ที่เราใหญ่ แปลงใหญ่นะครับ
และเมื่อได้เวลาหลวงพ่อสง่าท่านก็มาถึงที่บริเวณที่ทำพิธีนะคะ โดยพิธีนั้นจะมีพระสงฆ์นั่งสี่มุม หลวงพ่อสง่าประธานนั่งตรงกลาง พระสงฆ์สวดเจริญพุทธมนต์ บทสวดกรณียเมตตาสูตรค่ะ